สนับสนุนโดย
ท่านผู้ชมครับในที่สุดชีวิตคู่ของแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านเนี่ยมีประสบการณ์ทั้งการเป็นช่างไม้มีประสบการณ์ทั้งการเป็นช่างเจียระไนพลอยไปทำสวนขายขนมทำธุรกิจเครือข่ายแต่ในที่สุดมาลงตัวที่กิฟฟารีนเลยอยากจะเรียนถามว่าความสุขในชีวิตที่ทั้งสองท่านได้รับจากธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยคืออะไรบ้างครับความสุขที่ได้รับจากกิฟฟารีน
ครับ
ถ้าถามถึงความสุข เจ๊ก็ต้องบอกนะว่าความสุขที่กิฟฟรีนให้เจ๊อะมากเหลือเกิน
ครับ
มากจนบางทีคำพูดของเจ๊เนี่ยค่อนข้างจะพูดลำบาก
ครับ
รู้แต่ว่าความสุขที่ได้มาไม่เคยได้กับอะไรสิ่งเหล่านี้มาก่อนเลย
ครับ
แล้วก็ที่กิฟฟรีนให้อย่างน้อยๆเจ๊ก็ได้เอ่อมีเงินทำบุญ
ครับ
นะ มีเงินทำบุญได้ท่องเที่ยว
ครับ
หลายๆอย่างที่
อิสระด้านเวลาและการเงินอืม
ได้ไว้ด้านเวลา
ครับ
บางอย่างเจ๊ไม่เคยได้ เจ๊ก็ได้ และเจ๊ก็มานั่งมองว่า
ฮะ
วันนี้กิฟฟรีนให้เจ๊ถึงขนาดนี้เชียวเหรอ
ครับ
นะ เป้าหมายในอนาคตของเจ๊ก็คือยังทำกิฟฟรีนไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจารย์หรือทุกๆคนที่ได้เจอเจ๊ก็ถือว่ามันบรรยายไม่ถูกอะมีเรียกว่ามีบุญมีบุญมากอะ
ครับมันเหมือนกับชีวิตเรามีความมั่นคงในทุกๆด้าน
ครับอ่าคือเราไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะเดี๋ยวนี้อ๋อ
หนึ่งหนี้สินหมดแล้ว
หมด
ใช่
นะ
แล้ว
สองทรัพย์สินที่สร้างมาใหม่ทุกวันนี้ก็มีใช้เงินกิฟฟารีนนี่แหละ
ก็มี
กิฟฟรีน
ใช่ครับนะครับ
สร้างมันขึ้นมาอันที่สามอาชีพกิฟฟารีนก็ถือว่ามั่นคงเพราะรายได้แต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ย
มันคง
มากครับ
เรียกว่ามันเหลือเฟืออยู่แล้ว
เหลือเฟือครับ
ใช่
นะที่ได้แต่ละเดือนเพราะ
ผมยังมีเงิน ทำบุญมีอะไร
โอ้
ครับ
ซื้อของไปแจกคนชราอะไร
ทำบุญ
ครับมันเหมือนกับเราเนี่ยมาอยู่ในจุดที่เรียกว่าเราพร้อมทุกอย่าง
ใช่
ถึงเวลาที่เราจะ
พร้อมครับกิฟฟารีนเติมเต็มให้เราครับ
ครับ
สิ่งขาดหายไปแล้วก็เจ๊ก็ดีใจมากนะอาจารย์ที่ว่าถ้าวันนี้เจ๊ไม่เจอกิฟฟรีนโอกาสที่เจ๊จะไปเลี้ยงคนชราเนี่ยก็คงไม่มี
อ่า แปลว่าได้สตังค์แต่ละเดือนนี่เอาไปไปช่วยเหลือจุนเจือสังคม
คน รามาธิบดีอะ
ครับครับ
ลงลงเอ่อโรงพยาบาลเนี่ย
ครับ
เจ๊บอกเลยเจ๊ทำบุญไปเจ๊บอกเฮียอย่างน้อยๆก็เป็นเข็มหนึ่งเล่ม
ครับ
ในอนาคตได้ที่จะให้รักษาเพราะเจ๊ถือว่าบุญเจ๊ก็ได้ทำ
ครับ ครับ
แล้วเจ๊ก็บอกกับอาจารย์ว่าเจ๊เป็นคนชอบอ่านหนังสือ
ครับ
เพราะว่าเมื่อก่อนอยู่ในห้องน้ำเนี่ยเจ๊จะต้องพกหนังสือเข้าไปอ่านเพราะว่าอ่านแล้วอ่านครั้งที่หนึ่งมันค่อนข้างจำยากครั้งที่สองครั้งที่สามอยู่ในใจเรา
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าสิ่งที่เจ๊ขาดหายไปกิฟฟรีนเติมเต็มให้เจ๊
ครับ
นะ ทุกๆด้านเลยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือจะเป็นคนชราที่ทุกเมื่อเดือนไหนที่เจ๊หายห่างเออหาห่างไปอ่ะแกก็จะบ่นว่าทำไมคุณเล็กไม่มาสักทีนึง
<laughs>
อ่าเพราะเจ๊จะเอาเงินใส่ซอง
ครับ
แล้วก็เอาขนมเอาน้ำไปให้คนชรา
มีขนมมีน้ำ
เออ
ให้ทุกคน
ให้ทุกคน
ครับ นี่ถือว่าเป็นกุศลอย่างหนึ่งนะครับ ที่ ที่น่าชื่นชมมาก ๆ เลย ผมถามเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับว่า วันนี้เนี่ยแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตของทั้งสองท่านเนี่ยอยู่ที่อะไร เพราะว่าดูเหมือนวันนี้พร้อมทุกอย่างแล้ว แรงบันดาลใจที่ทำให้เราตื่นขึ้นมามีพลังที่จะขับเคลื่อนการทำงาน การใช้ชีวิต หรือการทำธุรกิจของเรา วันนี้อะไรเป็นแรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจอยากให้กิฟเฟอรีนมียอดมากๆแล้วก็ยังอยากทำมากๆอยู่ในสมองนี่คือกิฟเฟอรีนเป็นอันดับหนึ่งอะ
ครับ ครับ
ต้องบอกนะว่ารักกิฟเฟอรีนมากกว่ารักสามีโดยสิ
<laughs> อาจจะรักคนละแบบ อาจจะรักคนละแบบ
<laughs> นะ
ครับ
เพราะว่าวันนี้ก็อย่างที่บอกนะว่าบางอย่างเนาะสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าเด็กคนหนึ่งที่กำพร้าพ่อกำพร้าแม่
ครับ
แล้วจะมาได้สิ่งนี้ในชีวิต
เรา เราก็เลยมี มีความรู้สึกว่า <tsk> มันเป็นพลังบวก
ใช่แล้วก็ได้สามีที่เข้าใจเรา
นะ ครับ
เพราะหนึ่งเฮียจะไม่แอนตี้เฮียจะเก่งเรื่องแผนงาน
ครับ
แล้วก็พยายามคอมเมนต์เราว่าเออสินค้าตัวนี้เป็นแบบนี้แบบนี้นะ
ครับ
คือเขาก็เดินคู่กับเรามาอยู่ตลอดถึงใครจะบอกเฮียไม่ค่อยคุยอะไรเงี้ยแต่เฮียก็เก่ง
ครับ ครับ
ในกิฟฟารีนที่ที่สามารถแต่เจ๊ก็บอกนะไม่มีอะไรที่จะมาดีที่สุดในกิฟฟารีนละ
ครับ
เพราะฉะนั้นบอกเลยบอกกับทุกคนที่ยังกักกักเก๊กเก๊กว่าได้จริงหรือเปล่านี่แหละ
ครับ
เพราะเจ๊มีหนี้ไม่อายเหมือนกันรวมๆกับล้านหนึ่ง
ครับ
แต่วันนี้ก็เคลียร์ธนาคารโทรมาบ่อยเลยอะกรุณากรุณาใช้เงินหน่อย
<chuckles> <chuckles> มากู้หน่อยเถอะ
บัตรเครดิตครับผมเงินมันเหลือ
<laughs> ใช่ใช่
ครับ
ใช่และเจ๊ก็จะบอก
เยอะ
ครับ
วงเงินมันเหลือเยอะเขาบอกจะเอาเงินเข้าบัญชีให้บอกเราใช้แค่เราทีนั่นเอง
ทุกคน เจ๊อยากบอกทุกคนว่าเเราจะทำอะไรทำให้เป็นชิ้นเป็นอันก่อน
อา ครับ
อย่าทำทีเดียวรวดเดียวจบมันจะจบม้วนเดียวจบแต่เจ๊ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ครับ
อ่า
นั่นก็คือแรงบันดาลใจของเรา มันเหมือนกับเป็นเรื่องของความรักที่เรามีต่อสิ่งที่เราทำ
ใช่
คล้าย ๆ กับว่า ถ้าเรารู้สึกว่าตื่นขึ้นมาเราจะได้ทำงานที่เรารักเนี่ย เราจะมีแรงแต่ถ้าเราไม่ได้ทำที่เรา
ใช่
งานที่เรารักเนี่ย เราจะไม่ค่อยมีแรงทำเท่าไรนะครับ เป้าหมายในอนาคตที่วางไว้ล่ะครับ ในชีวิตส่วนตัวคิดไหมครับว่า อายุมากขึ้น หรือเราจะยังไงต่อไปในอนาคต
เจ๊ยังทำกิฟฟารีนเหมือนเดิมแต่ตอนนี้ก็เริ่มที่ จะแสวงบุญมากขึ้น
อ่า
นะ
เรามีความรู้สึกกิฟฟารีนไม่ทิ้งแต่เราก็จะหาวิธีการเอารายได้ตรงนี้ไปจุนเจือหรือไปทำบุญมากขึ้นนั่นเอง
ไม่ทิ้ง ใช่ ใช่
ครับ แล้วก็วันนี้ครับผมเชื่อว่าทั้งสองท่านเดินทางมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยคงต้องมีบุคคลที่เป็นกำลังใจ และก็เหมือนกับอยู่เคียงข้างเส้นทางการทำธุรกิจกิฟฟารีนของเรามาโดยตลอดนะครับ อยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับในวันนี้
ขอบ
อ่า เชิญพี่เทพก่อนเลยครับ
ขอบขอบคุณแม่ทีมนะครับที่เป็นผู้แนะนำนะฮะ
ครับ
ที่ด้วยไทยพบธุรกิจตัวนี้ครับเพราะถ้าไม่มีวันถ้าไม่มีท่านนะฮะก็เราก็คงไม่มีวันนี้ครับ
ครับ และเจ๊เล็กล่ะครับ อยากจะขอบคุณใครบ้างครับ
เจ๊จะขอบคุณก็คือเอ่อขอบคุณองค์พระสุพรรณกัลยา
ครับ
แล้วก็ องค์พระมหากษัตริย์ที่ได้อยู่ตรงจุดนี้ที่เป็นผู้ แรงบันดาลใจให้คุณหมอต้อยเรา
ครับ
ถ้าหากวันนี้เอ่อคุณหมอ ไม่เจอพระสุพรรณกัลยาเราก็ยังไม่รู้ว่าเจ๊จะมีวันนี้หรือเปล่า
ครับ
คุณหมอเป็นผู้ให้
หมายถึงว่ารู้สึกว่าท่านเป็นเป็น
ใช
เป็นแรงบันดาลใจ
่ ใช่
ในการที่ทำให้ ให้คุณหมอมีกำลังใจที่จะ
คนไทย
ที่อยากจะเปิด เอ่อ คล้ายๆกับทำธุรกิจนี้ขึ้นมานะครับ
ใช่ เพราะว่าถ้าวันนี้แรงบันดาลใจของคุณหมอ เจ๊ก็ยังไม่คงไม่รู้ว่าสิ่งที่เจ๊ขาดหายไป
ครับ
จะเติมเต็มได้แบบนี้หรือเปล่า
ครับ
เพราะว่า เจ๊ไม่เคยคิดว่าเจ๊จะได้มีโอกาสทำบุญ
ครับ
หลายๆอย่าง แล้วก็เจ๊ก็ขอขอบคุณคุณหมอต้อย ขอให้คุณหมอต้อยที่เป็นแม่พระของเจ๊ในดวงใจสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ
แล้วก็คุณหมอตั้มคุณหมอบ๊วยน้านาย
ครับ
แล้วก็ผู้บริหารทุกๆคน
ครับ
นะคะ แล้วก็น้องที่ศูนย์ที่ได้ดูแลเจ๊ทุกศูนย์ที่เคยร่วมงานกันทำมาทำงานกันทั้งทีมงานอีก
ครับ
ที่เจ๊จำชื่อได้ไม่ได้ก็แล้วแต่นะคะ
ครับ
แล้วก็อาจารย์ก็เหมือนกันที่อย่างน้อยๆก็เป็นเขาเรียกอะไรอะเหมือนเป็นผู้ดำเนินชีวิตในเรื่องบุคลิก
อ่าขอบคุณครับ ครับ
นะคะ เจ๊ก็
ที่ดี
พี่ลีเฮียเขาก็เอ่ยแล้วพี่ลีผู้เปิดโอกาสให้เจ๊ได้เจอธุรกิจอันนี้
อ่า ครับ
และเจ๊ก็ขอให้สายงานทุกสายงาน
อาจารย์เมนู
ที่ไม่
ครับ
อาจารย์
ที่ไม่ได้เป็น สายงานเจ๊ก็ขอให้มุ่งมั่นทำกิฟฟารีนคุณจะติดหนี้เท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณเชื่อมันว่ากิฟฟารีนทำให้คุณหลุดหนี้ได้ก็ได้
ครับ
แต่ถ้าคุณคิดบอกมันไม่ได้มันก็ไม่ได้ตั้งแต่ที่คุณคิดแล้ว
ครับ
แล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์เรนูด้วยนะครับอาจารย์เรนูกับอาจารย์นันท์สุยินทาพรนะครับ
ครับ ครับ
เพราะเมื่อก่อนเราทำธุรกิจไม่เป็นเนี่ยท่านทั้งสองก็พาเราไปทุกแห่งที่ท่านที่เราอยากจะไปครับไป walk ไปไป
ครับ ครับ
walk ไปอ่าอินทาหรือไปเขาก่อนนึงก็ไป walk ที่อ่า ของพี่เหรียญก็จัดนะที่เมืองนนท์นะฮะท่านก็พาเรา
ครับ
ลูกกำพร้า
ไปเราขอขอบคุณ
<laughs>
ลูกกำพร้าลูก
ครับ
ขอขอบคุณท่านทั้งสองด้วยครับ
กำพร้า
ครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้เรื่องราวของทั้งสองท่านเนี่ยเต็มไปด้วยความสุขและก็ความอิ่มเอมใจในการทำธุรกิจกิฟฟารีนคงจะเห็นว่านอกเหนือจากคำว่ารายได้แล้วกิฟฟารีนยังมอบความสุขในมิติอื่นๆให้กับครอบครัวนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับยังไงต้องขอบคุณเรื่องราวดีๆที่นำมาเล่าให้เราฟังในวันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
และวันนี้นะครับทางรายการของเราก็มีของที่ระลึกที่จะมอบให้ด้วยนะครับนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ดีๆจากกิฟฟารีนนั่นเองครับผมเชื่อว่าวันนี้ท่านคงได้สัมผัสอีกมุมหนึ่งของกิฟฟารีนเป็นธุรกิจที่มีแต่ให้จริงๆและครั้งต่อไปนะครับแรงบันดาลใจจากแขกรับเชิญจะเป็นท่านไหนต้องคอยติดตามชมกันวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วครับผมพร้อมทั้งแขกรับเชิญทั้งสองท่านคงต้องลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ